ผมร้านแม็กคาร์เซอร์วิสสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาล้างหม้อน้ำเจ้า Mazda bt-50 pro นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ว่าสีน้ำที่ออกมานั้นจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ โอ้โห เอาดันเลยดิแบงค์ โอเค แป๊บนึงครับนึง เอา ตอนนี้เราก็ได้ล้างหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมหล่อเย็นกันเลยครับ ช่างเติมหล่อเย็นได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการไล่ระบบน้ำนะครับ เดี๋ยวน้ำเราจะลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไล่2รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพร้อมปล่อยงานได้แล้วครับผม โอเคครับผมแม็กคาร์เซอร์วิสสวัสดีครับ หากชอบคลิปของเราหรือคลิปของเรานั้นมีประโยชน์แก่ท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยแม็กคาร์เซอร์วิสสวัสดีครับ